ครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact กันอีกครั้งด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 มกราคม 2022 นะครับอบิทก็ทำการรีใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่ 10 เลยนะครับผมพอดีผมลงชั้นที่ 9 ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของชั้นที่ 10 นี้นะครับก็พอในจันทราเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะ คลิปของชั้นที่ 9 สามารถเลื่อนลงที่ description ได้เลยนะครับผมในส่วนของพรแห่งจันทราผมอธิบายไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม ในตัวนี้นะครับผมก็กระแสพลังผิดปกติจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีพวกต้านทานธาตุกายภาพที่หนึ่งแล้วก็ฟื้นพลังชีวิตถ้าเราตีมันไม่ทันนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ monster นะครับผมก็จะเป็นพวกจอมเวทนะที่สร้างปัญหาอยู่นะครับก็ยังไม่เปลี่ยนจากเพชรก่อนนะครับตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับห้อง1ห้อง2นะครับผมก็จะเหลือเวลาท้าทายนะครับ300วินาทีหรือว่า5นาทีนะครับเพื่อที่ได้3ดาวนะครับผมส่วนห้อง3เนี่ยก็จะเป็น420วินาทีนะครับ ห้องนี้ก็เอาน้ำแข็งไปกับบนเนี่ยผมจะเอาเซนหลิงไปปั่นนะครับผม สองตัวนี้นะครับเช่นเดิมนะครับผม ไปนะฮะ พี่ชายเรานี่เองนะห้องบนเป็นเซียงหลิงแล้วก็ห้องล่างก็เป็นไรเดนครับ ตีชิวนะครับเชิญเหอแล้วก็ชุ่งหยุดนะ ถ้าไม่มีเชิญเหอนะครับเอาสามารถเอาโรซาเลียไปแทนได้เลยนะครับจริงๆโรซาเลียไม่ อาจจะเล่นได้ดีกว่า นี่อีกนะครับผมเพราะว่ามัน วน skill ได้ไวกว่าแล้วก็ buff crit buff อะไรด้วยนะครับไม่ต้องเกณฑ์พลังงานนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะนะฮะ ไปมาห้องนี้ก็ฟื้นพลังงานนะครับผม ฟื้นล้นอยู่แล้วครับก็ฟื้นก็ไปอีก ulti นะครับผม ลดขึ้นมานิดนึงนะฮะ ulti ไปนะครับ โอเคนะครับ ที่ทางนี้นะครับ ตีนะครับ โอเคนะครับจอมเวทเกิดแล้วนะครับ ผ่านไปนะครับ เข้ามานะครับผมพยายามที่จะไล่จอมเวทเดี๋ยวบินเวทมันจะวับตามมานะครับ มันติดไปเลยนะครับผม มายังนะครับมาแล้วนะครับ ปึ๊บ พอดีเลยนะครับ มาที่หนึ่งนะครับ เก็บนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยฮะ มาห้องนี้นะครับผมก็ ยิงชุดมานะครับ เจอเดอร์มา อันติ ชื่อมา แช่มัน ปาดไปครับ ไรเดนมันจะเบาๆหน่อยนะเพราะว่า มันไม่มีตัวกระจายธาตุนะฮะแล้วก็เจนเนอร์เนี่ยมันเอามาบัฟชุ่มหยุ่นนะฮะ โอเคนะฮะ ห้องนี้ก็เลือกเป็นเพิ่มความชำนาญธาตุไปแล้วกันนะฮะ รวบมันมานะครับ อันติไป โอเคนะฮะ ลงหยุดมา จะเดินมาอันติ อันติ ยิงชิวมาปาดไปปาดสอง อันติ ไรเดนมาครับ เดี๋ยวไปชั้น12เนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนทีมนะเพราะว่ามันมีต้าน พวกต้านกายภาพนู่นนี่นั่น โอเคนะฮะ มาวันนี้ก็เลือกเป็นเพิ่มพลังงานธาตุนะครับ อีกเช่นเดิมนะฮะ รวบมันมาเลยนะครับ อาติไป อาติไป ไม่ขี้นะฮะเมื่อกี้ อาติไป ถึงเวลาเอาเสียงหลิมมาปั่นมันแล้วนะครับ วางไม่เด็ดนะครับ มานะครับผม เดินอีกที โอเคนะฮะ วางเชียวหยุน จะเดินมาอันติ
天心直送。
อันติไป อันติไป ตัวรู้อีกทีนึง อันติ
無我の境地。
อันติ ต้องหยุน รีบท่านมา เอาเสือมาตีฮะ
魂よ、
แค่มันนะครับ ต้องหยุดมา อันติ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่11กันเลยนะครับผมวันนี้ครับ